นะครับ ปล่อยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ครับ ปล่อยเข้าเบรกนะครับ
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องสมาชิกทุกท่าน ผมโพเ N สาม F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำงานเฮลิคอปเตอร์กันนะครับผม ตัวนี้เป็น Huey นะครับผม อันนี้เป็นงาน ซ่อมเซตนะครับ ที่วางอยู่ตรงนี้ข้างๆก็เป็น Huey เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เจ้าของท่านเดียวกันนะครับผม เป็นเจ้าของอีกท่านหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องต้องรอทำก่อนนะครับ สำหรับวันนี้เราจะทำลำนี้นะครับ เป็นงาน ซ่อมเซตนะครับผม ติดตั้งกล่อง จี พี เอส เอช วัน นะครับผม นี่นะครับ แต่ว่าสำหรับตัวนี้ก็ ต้องเอากล่อง จี พี เอส ไว้ด้านนอกนะครับผม เพราะว่า จากโครงสร้างข้างในเขาเอา จี พี เอส วางไม่ได้ เพราะว่าด้านบนของเขานะครับมีมันมันลักษณะมันจะเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรโค้งขึ้นมาด้านบน แล้วมีพื้นที่ที่จะใส่กล่องของ จี พี เอส เอช วัน ซ่อนข้างในเนี่ยลำบากนะครับลำพังแค่กล่อง เอช วัน ก็อยู่ชนตรงนี้แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นลำเนี้ย จริงๆถ้าจะทำอ่ะมันก็หาช่องทำได้แต่ว่ามันเสี่ยงครับ เพราะว่ามันถูกบดบังด้วย body แล้วหนึ่งถูกปูมบัง เพราะว่าข้างล่างถ้าจะต้องเอาชุดนี้ติดตั้งซ่อนไว้ในตัวลำนะครับ อาจจะต้องวางไว้ข้างล่างนะครับผมแล้วก็ต้องวางแบบ ไม่ตรงครับ อาจจะต้องวางเอียงๆหรืออาจจะต้องวางตะแคงซึ่งลำบากนะครับผมเวลายัดเข้านะครับ เวลายัดเข้าหรือดึงออกมานะครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้วางไว้ด้านบนนะครับผมสำหรับงานลำนี้เป็นงาน ซ่อมเซตนะครับผมปรับแก้นะครับผม ให้สามารถบินได้นะครับ ก็ปัญหาเบื้องต้นที่ผมดูนะครับ ผมว่าผมคิดว่าผมเจอปัญหาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ปรับแก้ปัญหานะครับ แล้วค่อยไปทดสอบบินกันนะครับ แล้วก็เซตกล่องใหม่นะครับ เซต swash plate ใหม่นะครับผม แล้วก็เช็คกลไก อันนี้มาค่อนข้างฝืดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวล้าง head ล้างชุดหางนะครับ ส่วนสำหรับตัวนี้นะครับเป็น กลไกหางยกนะครับผมเป็นระบบสายพานไม่ใช่ไม่ได้ใช้สลิงนะครับผมใช้เป็นระบบสายพานข้อต่ออยู่ทางด้านนี้นะครับ เป็นกลไกต่อขึ้นไป หางยกขึ้นไปด้านบนนะครับผมก็โอเคครับ เดี๋ยวจะทำให้ลื่นขึ้นนะครับ ส่วนลำด้านนี้อาการหนักกว่านะครับ เพราะว่าตัวแท่นนะครับ แท่นไม้ที่จะใส่ตัวเฟรมนะครับเนี่ยตรงนี้มันมีรอยหักนะครับผม อันนี้ก็เป็นงานกล่อง K-bar แต่ว่าจะเปลี่ยนมาใส่กล่อง เอช วัน อันนี้ก็เป็นกล่องของลูกค้านะครับเอามาให้ซึ่งผมยังไม่ได้เช็คนะครับว่ากล่องตัวนี้ใช้งานมาแล้วเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คือว่าเป็นกล่องที่ใช้งานมาแล้วนะครับ ดูจากสภาพ แต่ว่ามันสามารถเช็คได้นะครับในคอมพิวเตอร์ว่าใช้งานมาแล้วกี่นาที กล่อง เอช วัน จะดีตรงนี้ครับผมก็คือว่าโกหกไม่ได้นะครับ เวลามัน run อยู่ แล้วมันเก็บค่าเวลาไว้ในกล่องสามารถเช็คได้ตลอด นะครับ เดี๋ยวทำลำนี้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ไล่คิวงานทำไปทีละท่านนะครับ อันนี้ เป็นงานฝาแฝดแต่เจ้าของคนละท่านนะครับผม เดี๋ยวผมไล่งานให้นะครับ โอเคครับ ไปลุยกันครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ เดี๋ยวปรับแก้นะครับ ซ่อมจุดต่างๆที่ควรจะต้องซ่อมแล้วก็เซตนะครับแล้วค่อยไปบินกันเลยครับ ครับผมนี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทำการเซตกล่อง จี พี เอส เอช วัน นะครับเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์นะครับผมแล้วก็แก้ไขจุดต่างๆที่ควรแก้แล้วนะครับค่าต่างๆที่ควรแก้ก็แก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้งานก็ ใช้กัน ตามปกตินะครับผมระดับน้ำ pitch gauge นะครับผม balance base swash plate setter นะครับผม อันนี้เวอร์เนียผมเอามาใช้เรื่องการปรับแก้จุดอื่นๆนิดหน่อยนะครับโอเคครับผมที่เหลือก็ไป test บินกันได้เลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ ลุยครับ
มาได้เลยจ้ะ อันนี้หันหางให้ลมเลยนะครับผม ก็เช็คนะครับ ตัวกล่อง จี พี เอส ก็ทำงานปกตินะครับที่เหลือก็เป็น mechanic กลไกของตัวลำแล้วก็ชุดไฟของตัวลำนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองเช็ค stabilize นะครับ ปล่อยนะครับผม หันหางแล้วปล่อยนะครับ โยกซ้าย แล้วปล่อยนะครับ อันนี้ยกขวานะครับ แล้วปล่อยนะครับ ถอยหลัง แล้วปล่อยนะครับ อ่าอันนี้เดินหน้านะครับ แล้วปล่อยตัวลำนะครับ โอเคเดี๋ยวมาใกล้ตัวเรานะครับ ตัว track ไม่แตกนะครับเช็คเช็ค swash plate เรียบร้อยหมด นะครับผม นี่นะครับปล่อยนะครับปึ๊บ ครับปล่อยเข้าเบรกนะครับ นี่นะครับผมก็ลองโหมดวงกลมนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นกลไกหางยกนะครับ ไม่ได้ใช้สลิงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เลขแปด หางก็มีอาการนิดหน่อยนะครับ ก็ตามกลไกของมันนะครับ เพราะว่าตัวนี้หางไม่ใช่ brushless นะครับผม หางเป็นกลไก แต่ก็บินได้ปกติครับผม นี่ลมแรงนะฮะ ดูจากวิวทิวทัศน์ได้เลยนะครับ ดูจากเสื้อผมก็ได้ครับ
เสีย
โอเคครับผม กลับเป็น normal mode ก็เบรกนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงมาจอดนะครับ โอเค ลงจอดครับผม จอดเสร็จก็ดับเครื่องนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม Huey สวยๆนะครับผม นี่ครับ แล้วก็กล่อง จี พี เอส นะครับผม นี่ครับ แข็งแรงนะครับ จับได้เลยเพราะว่าเสริมบ่าให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะทำงานได้ดีที่สุด เพราะว่าตอนแรกที่มามันด็อกแดกนะครับผม โอเค สายผมก็เก็บไว้ให้หนีมอเตอร์หนี main gear เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับผม เรียบร้อยครับ มาเล่น อาร์ ซี ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ